ตัวนี้จะเป็นแคปรุ่น XLS เลยเกียร์ออโต้ค่ะราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 794,000 บาทคันนี้นัตตี้จัดชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะกระจังหน้าแบบ Raptor ค่ะชุดแต่งของ Y ค่ะตัวนี้คิ้วล้อนะคะจะเป็นคิ้วล้อของชุดแต่ง Y ตัวงานเขาจะมาคล้ายๆของตัวคิ้วล้อแบบ Raptor เลยค่ะแต่จะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงเป็นแม็ก ขอบ 20 ค่ะออฟเซ็ตของแม็กนะคะจะลบอยู่ที่ 24 บรัดเข้ากันกับยาง โตโยค่ะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R 20 roll bar เหล็กของ HAMER ค่ะนัตตี้จะเรียกว่า roll bar แขนสั้นแต่ชื่อของเขาจริงๆเลยค่ะจะเป็น roll bar รุ่น Warrior นะคะคันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะนัตตี้เปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยค่ะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED ที่เหมือนกับตัว Wildtrak 4x4 เลยค่ะ สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะเช่นเคยนะคะมาพบกับนัตตี้นะคะรีวิววันนี้ก็พามาชมนะคะตัวรุ่น XLS ค่ะตัวนี้จะเป็นแคปรุ่น XLS เลยเกียร์ออโต้ค่ะราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 794,000 บาทค่ะแคมเปญสำหรับคันนี้นะคะก็มีจัดชุดแต่งให้กับลูกค้าแล้วก็ลูกค้านะคะเพิ่มค่าใช้จ่ายชุดแต่งในบางส่วนนะคะซึ่งลูกค้าเลือกมาเป็นแคมเปญดอกเบี้ยถูกนะคะแล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายชุดแต่งบางส่วนเดี๋ยวนัตตี้จะพาชมรอบๆคันกันค่ะว่าคันนี้นัตตี้จัดชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะแล้วก็ลูกค้าเลือกนะคะชุดแต่งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างแต่งได้หล่อและดุดันนะคะโดนใจลูกค้าท่านใดบ้างนะคะเตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยค่ะคันนี้นะคะถึงจะเป็นแคปแต่ก็แต่งได้หล่อนะคะไม่น้อยหน้ากับรุ่น4ประตูหลายๆคันที่นัตตี้ได้แต่งไปเลยเรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกนะคะที่แต่งแคป XLS ให้กับลูกค้าทางด้านหน้าเลยที่เห็นที่เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบ Raptor ค่ะฟอนต์ฟอร์ดนะคะเป็นสีดำด้านลูกค้าเลือกสีได้อยากได้เป็นสีอะไรกระจังหน้านะคะที่มีตะแกรงรังผึ้งก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยแล้วก็มีไฟนะคะ LED ให้ทั้ง3จุดเลยก็จะติดขณะที่ลูกค้าปลดล็อกรถหรือว่าเปิดไฟหรี่เปิดไฟหน้ารถนะคะคันนี้เจ้าของรถนะคะพี่จำรัดค่ะทำการจองรถออนไลน์กับนัตตี้นะคะลูกค้าอยู่กรุงเทพนี่เองนะคะแต่ว่าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมก็ทำการจองรถออนไลน์ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวเงินดาวเงินจองเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีบริษัททุกบาททุกสตางค์เลยนะคะถัดมาทางด้านล่างเลยค่ะที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวนี้จะเป็น ชุดแต่งของ Y ค่ะตัว Y เนี่ยกันชนเดิมๆเราจะยังอยู่นะคะไม่เหมือนชุดแต่ง Raptor ที่เราจะต้องถอดตัวกันชนเดิมของตัวรถออกแล้วก็ใส่กันชนชุดแต่งแปลงหน้า Raptor เข้าไปคันนี้เป็นกันชนเดิมเลยแล้วก็ใส่นะคะในส่วนของตัวชุดแต่ง Y เพิ่มเติมเข้าไปให้ก็ติดประกบเข้าไปกับกันชนเดิมตัวสีงานเขาจะมาเป็นสีดำด้านนะคะตัดชายแข้งตรงนี้ค่ะที่เป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีโลโก้ของตัว Y นะคะอยู่ทางด้านบนกับทางด้านใต้ตรงนี้ด้วยนะคะทางด้านล่างถัดเข้าไปจากชายแคร้งอีกค่ะคันนี้ลูกค้าใส่นะคะเป็นแผ่นแข้งกันกระแทกของ HAMER สีแดงมาให้ด้วยค่ะลูกค้า สามารถขอรูปกับนัตตี้เพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C-Cam LED สีขาวเช่นเดียวกันค่ะนัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับแคป XLS รุ่นนี้ค่ะ ถัดมาทางด้านข้างเลย ตัวนี้คิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อของชุดแต่ง WILD ตัวงานเขาจะมาคล้ายๆของตัวคิ้วล้อแบบ Raptor เลยค่ะ แต่จะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึง สีมาเป็นสีดำด้านค่ะ การติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษ ติด 3M ค่ะ แล้วก็ซีลขอบยางตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวคิ้วล้อให้กับลูกค้าค่ะ ถัดมาช่วงล่างทางด้านล่างเลย คันนี้นะคะไม่ได้จัดทรงยกสูงเลยค่ะ ลูกค้าขอเป็นเน้นสมรรถนะการขับขี่แบบเดิมๆนะคะ แต่เปลี่ยนแม็กยางเพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับรถของลูกค้าค่ะ เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ที่เปลี่ยนให้จะเป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ ออฟเซ็ตของแม็กนะคะจะลบอยู่ที่ 24 ในส่วนของตัวลายแม็กเนี่ยนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ ลูกค้าเลือกลายในแบบที่ชอบได้เลยค่ะ คันนี้ค่ะรัดเข้ากันกับยางโตโยค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R 20 ยางจะเป็นตัวยาง RT นะคะ ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างยาง AT All Terrain หรือยาง MT ซึ่งเป็นยาง mud terrain ที่เป็นยางลุยนั่นเอง ยาง RT วิ่งดีแน่นอน แล้วยิ่งยี่ห้อนี้ด้วยนะคะ ก็เกาะถนนได้ดีค่ะ เสียงนะคะ เวลาเราวิ่งบนทางเรียบเนี่ย เสียงจะไม่ดังเท่ากับตัวยาง MT นั่นเองค่ะ แก้มทางด้านข้างนะคะ มีช่องช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ด้วย กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยรุ่น XLS ค่ะ ตัวรถเป็นสีไหน กระจกมองข้างจะเป็นสีนั้นซึ่งเหมือนกับตัวรุ่น XLT ก็เรียกง่ายๆว่าจริงๆ ถ้าในรุ่น 4 ประตูอะค่ะ ตัว XLS เขาทำมาแทนรุ่น XLT แล้วนะคะ ลูกค้าที่ถามหารุ่น XLT ตอนนี้นัตตี้ยังพอมีรถอยู่นะคะ แต่อาจจะเหลือไม่เยอะสำหรับรุ่น XLT 4 ประตูเนาะก็ให้ลูกค้ามองมาเป็นในรุ่น XLS 4 ประตูแทนได้เลย ไฟเลี้ยวมีมาให้ด้วยค่ะ ที่กระจกมองข้างขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยนัตตี้ติดตั้งให้เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้ การรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ลูกค้าเอามือลูบทางด้านใต้นะคะ มีโลโก้ตัวนูนของ Ford อันนี้ของแท้แน่นอน แล้วก็ลูกค้าถามว่าทำไมถึงมีแค่ 2 ชิ้นนะคะ เป็นคู่หน้า ถ้าเป็นของแท้ศูนย์นะคะ เขาจะมีมาแค่คู่หน้า แต่ถ้าเป็นของร้านซับที่เป็นร้านแต่งข้างนอก เขาจะมีให้ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะเบ้ารอมือเปิดติดตั้งให้ด้วยค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมทางด้านในห้องโดยสารของ Cab XLS กันค่ะ ดูจากทางหน้าคอนโซลเลยเป็นแคป XLS นะคะ แต่ว่าหรูหรานะคะ ไม่แพ้ 4 ประตูเลยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัดกับสีเทานะคะ ให้ดูสปอร์ตดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวแคปนะคะ ก็นั่งสบายเลยนะคะนัตตี้มีเบาะแคปนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย ใต้เบาะแคปค่ะจะมีนะคะที่เก็บของ ไว้ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแม่แรงเนาะ เก็บล็อกได้อย่างสบายเลย แล้วก็ผ้ายางปูพื้นติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเป็นแบบกระดุมเข้ารูปค่ะ การเปิดปิดแคปนะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ บันไดนะคะของรุ่น XLS เนี่ยจะเป็นสีดำด้านมาแบบนี้ทั้งชิ้นเลยค่ะ ขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ดี แล้วก็พื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่นด้วย ถัดมานะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ HAMER ค่ะนัตตี้จะเรียกว่า roll bar แขนสั้น แต่ชื่อของเขาจริงๆเลยค่ะ จะเป็น roll bar รุ่น Warrior นะคะ มาสวยๆ เป็นแขนสั้นตะแกรงรังผึ้งมาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 กับไฟ LED นะคะ ช่วยส่องสว่างนะคะ ให้อีกด้วย 2 ฝั่งเลย ข้อฝาถังน้ำมันก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะเวลาลูกค้าแบบไปจอดรถเนาะเติมน้ำมันนะคะเขาก็จะมีการ กดเปิดก็จะไม่โดนในส่วนของตัวสีนะคะของตัวรถ แล้วก็ฝาถังน้ำมันของเราอะค่ะ จะล็อกเวลาที่ถ้าลูกค้าล็อกรถอะค่ะฝาถังน้ำมันก็จะล็อกด้วย เวลาลูกค้าได้ไปจอดรถ เติมน้ำมันกดปลดล็อกจากทางด้านในของตัวรถนะคะ พนักงานเติมน้ำมันเนาะเขาก็จะกดเติมได้เลย บันไดทางด้านข้างมีมาให้ด้วยค่ะรุ่น XLS ก็มีบันไดข้างมาให้เหมือนรุ่นพี่นะคะ หลาย ๆ รุ่นเลย ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าขึ้นไปจัดเก็บนะคะ สัมภาระ จัดเก็บของบนกระบะได้เลย เดี๋ยวนัตตี้พาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เนี่ยที่เราใส่ตัว roll bar เข้าไปให้นะคะ ในขอบส่วนตัวขอบของกระบะค่ะ เขาจะมีตัวกันรอยมาให้แบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีในส่วนของตัวจุดยึดมาให้ด้วยนะคะ เราไม่ต้องเจาะตัวกระบะของลูกค้าเลย เราแค่ถอดตัวจุดยึดที่เขามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเลย ไม่เกิดการเสียหายแน่นอนนะคะ คันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะนัตตี้เปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED ที่เหมือนกับตัว Wildtrak 4x4 เลยค่ะ มาสวยๆ แบบนี้เลย ปกติก็จะเป็นแบบกึ่ง LED นะคะ ครึ่งหนึ่งทีนี้เป็นตัวนี้เป็น Full LED เต็มเลย ติดตั้งให้ด้วยนะคะ จะเป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านค่ะ ฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ฝาปิดกระบะท้ายด้วย ปกติรุ่นก่อนๆที่จะเป็นตัว Next Gen นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ทางด้านบนนู้นทีเนี้ยถ้าลูกค้ามีการขนของบรรทุกของแล้วบังกับไฟเบรกอะค่ะ ก็จะมองไม่เห็นเนาะเขาก็เลยย้ายมาให้อยู่ตรงนี้ทำให้รถที่ขับรถตามหลังเรามานะคะ เห็นรถเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นรุ่น XLS ก็จริงนะคะ แต่ว่ามีกล้องหลังมาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังกล้องมองหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถเลยทำให้เรามองเห็นนะคะ ทางด้านท้าย ว่าบางทีเราอาจจะมีวางของลืมไว้ หรือว่ามีเด็กยืนอยู่นะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยไปให้อีก ก็ติดคำว่า XLS ให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายมีมาให้กับตัวรถนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านใน ห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ ตัวเบาะของรุ่น XLS จะมาเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากได้เบาะหนังแจ้งนัตตี้ให้เปลี่ยนให้ได้เลยค่ะ สามารถทำให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวนี้จะมีขนาด 8 นิ้ว แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางของรุ่น XLS ค่ะจะมีขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ ถัดมาทางด้านล่างจะมีช่องไว้สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ค่ะ Type C และ USB เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของแคปรุ่น XLS ซึ่งราคาไม่ข้าม 800,000 เลยค่ะ 694,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ดังที่นัตตี้บอกเลยค่ะแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ รุ่นไหนก็แต่งได้เหมือนกัน 4 ประตูทุกรุ่นก็แต่งได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นึกถึงรถยนต์ฟอร์ดพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนะคะนึกถึงนัตตี้ M&N Ford เท่านั้นค่ะนัตตี้ดูในเรื่องของตัวงานชุดแต่งนะคะ คุมงานเองทั้งหมดจนกว่าจะแต่งเสร็จตั้งแต่เริ่มแต่งเลยค่ะ จนถึงกระทั่งแต่งเสร็จ และเงื่อนไขการจองนะคะรายละเอียดชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะทำการจองแน่นอน และหลังจากจองแล้วนัตตี้จะออกใบจองให้กับลูกค้าทุกเคสทุกคันค่ะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดดูได้เลยว่าชัดเจนไหมนะคะ เงื่อนไขรายละเอียดตามที่เราคุยกันไหมนะคะ และวันที่ไปส่งรถนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนัตตี้ขับรถไปส่งให้กับลูกค้าเองทุกท่านเลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนัตตี้จะขับไปส่งให้กับลูกค้าเอง ทุกท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบนะคะรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าฝากอีก 2 ช่องทางของนัตตี้ด้วยนะคะ จะเป็น Page Facebook M&N Ford by นัตตี้และ TikTok ค่ะ M&N Ford เข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ